สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋มแอนด์แฮปปี้เวอร์ค่ะ วันนี้พาพี่พาน้องมากินส้มบักม่วงเลี้ยงวัวคือเก่าค่ะอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่า นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ แจว เห็นไหมคะ <laughs> สัตว์เลยจะเฮีย เป็นกับพี่บักม่วงค่ะ ไปกันเลยค่ะ อืม อืม นะคะ มีหอมแดงน้ำ อืม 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 มันงามมากๆคือแบบ ว่าสิ ปีนต้นบักอัน เขาอันอย่างล่ะต้นบักแม่กินให้มึงค่ะแต่ว่า ย่านโต๊ะค่ะนั่งให้พี่น้องนั่งให้คู่กันแท้ค่ะ นั่งให้พี่น้องอัน กินส้มให้พี่น้องอยากกินน้ำนี่ล่ะ คันไปปีนกะ ตกลงมาเดี๋ยวว่ามีไผเห็นค่ะอยู่ผู้เดียว <laughs> กับงัว อืม ทราบค่ะ ค่ะ อืม นอกจากจะซื้ออุ้มอิมแอนด์แฮปปี้เวอร์แล้ว ก็มีซื้ออีกหนึ่งเลยค่ะ เยินคุง กินจังกูค่ะ <laughs> อืม อ่า ไม่อย่างว่า ขนังอิ่มนี่คือ ก่อนพักแม็กใหญ่ค่ะ คู่กันแท้ อุ้ย อืม พี่น้องเอ้ย ขายจะตอนไปแดก มือรุ่นกัน สีกนะร่วงข้าง อืม อืม ส่วง อืม น้ำหน่อยติ้ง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  อืม <laughs> บ่ต้องไล่ตายนะคะที่มันดุกดิกดุกดิกน้องอิมถือเอา ถือถาด อืม อืม บรรยากาศท้องไร่ท้องนา สาวผู้ทอนไม่รอใครรักอ่ะ กินบักม่วงดีกว่าไปห่างค่ะแล้วเซลไปขายบอก คือสาวเพลงน่ะ มกรากุมภามีนา มีนาเมษา <laughs> เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาโอ้ย เรียนไปหน่อย บักม่วง แบบตากินมือตากิน ถ้าบักม่วงมาส่งมากินมาสวงพี่น้อง ตำกินขี่ขั้นดอก โอ้ย โอ้ย เหยินคงกินจังกู ผู้จังแจงโอ้มาเออมา ทำไม ลืมอ้วนขึ้นคะ ทำไม อ้วนขึ้น ดูนะคะ พี่กินค่ะ ไม่ได้ดม โอ้ย ไผจากสวงหูตาสว่างท่านใด เจอเนี่ยแล้วค่ะ แมงโก้ บากม่วง บากม่วงต้องเป็นบากม่วงสุ่ม หูตาสว่างท่านใด ฮะ ว่าขี้ดื้อไปใส่ละบาด ไม่เห็นจังหวะเขาเจ้า ยานไปไหนบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยอยากให้กินน้ำกันเดียว วัดโถวัดโถ อือ วัดไทยอ่ะ ถ้าจะตอนไปละ ขอแค่ได้น้ำมา กับหัวหอม อืม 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 อยากจะน้ำหมวกถอยมันกันนะ อืม ถอยกันนะไงกันเหรอ ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นค่ะ กินแซบก็ต้องบอกว่ากินแซบ เออ เยี่ยมอีกต่างหาก เออ คากหลายเนาะ ตัวตนที่แท้จริงแล้วเนี่ย อืม อืม ข้างหลัง เป็นต้นหมากหว่าค่ะ แค่ไปไกลๆจะเห็นงัวอยู่ข้างในยิ้มมาบัง เป็นงัวกินหญ้าอยู่ ข้างนี้ก็งัว ข้างนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อ คุณย่าว ข้างนี้จะเป็นคุณน้ำหวาน อยู่ตรงกลางนี่เป็นคุณอิ๋มและคุณเหยินคุ้ง กินยังกู คุณขี้ดื้อกับคุณ คอมหลอมไปใส่บุ คุณแพะจะเข้าไปผูกใช้บุคุณแพะ มันนี่มาเลี้ยงว่าเขาไปเลยมาเลี้ยงแพะ หาแพะยังไม่เจอเลย อ้าว สำหรับคลิปนี้ อิ่มแล้วค่ะกินสมอิ่มแล้ว มีความสุขแฮปปี้ค่ะที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติข้างหลังนี่นะคะ ทงไฮทงหน้านั่งยิ้มมากอยู่แบบสิค่ะ มาอยู่กับธรรมชาติมากแบบ ชิวๆค่ะสบายๆสำหรับคลิปนี้นางยิ้มกล่าวเข้ามาสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ